เปิดหน้าต่างฟ้าผ่องคงเสียนน้องน้องเห็นแล้วอยากขอดอกคงเสียนน้องน้องเห็นแล้วอยากขอดอกโอ้พ่อคุณรูปหล่อ หัวสิบลืมหัวสิบโอ้ ละนะ โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้โอ้โอ้ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบหัวสิบอ่ะหัวสิบหัวสิบโอ้ ละนะลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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  ขอเสียงเต้าเกขอนแก่นนะคะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากคุณแม่ทั้งสามท่านนะคะ หนาวปีนี้ต้องตายคักๆขาดคนรักต้องตายแน่แน่หนาวสะบัดเรื่องพี่ใครเรามาแล้วหนาวอย่างไรถ้าขาดพี่ชายแย่ไม่มาแล้วน้องอุ่นใจแน่บอกก็คือ หนาวปีนี้ไม่มีผู้สอนกอดแต่หมอนระทมคงเถือรู้ไหมเราต้องคอยแต่เจ้าวันเดือนหนาวจริงๆใครมีคมชื่นขอเพียงเมื่อที่บอกว่าแพ้ไม่เอา เอาอะไรที่บอกว่าไอ้เด้อเจ้า เด้อเจ้าให้มากคอบ่พอมือปากคอเอ้ยคงมาตายน้ำตื่นที่เพิ่งเข้าสู่คองยายน้องให้น้องร้องพี่จนเหงาแต่แง่แย่น้องเฮาบ่มีชายยืนกอด ตายแน่นอนต้องตายแน่นอนถ้าทองอมรมันเกยเคียงกายและนอนสงสารให้รีบลงทางตายถ้าขาดสติคงไม่มีความหมายไม่อยากให้ตายรีบมาขอมาแพ้หนาวปีนี้มีอาการรอแรงฟังเสียงตุ๊กแกน้องร้องไห้แก้มแดง หักบ่หักน้องลงให้ทุ่งแอ่ง หักบ่หักน้องลงให้ทุ่งแอ่งยังไงกับแก กับแก่ บ่หัก กับแก่ กับแก่ บ่หัก ตุ๊กแกอยู่ร้องน้ำตาน้องหล่นแอ่ง ตุ๊กแกอยู่ร้องน้ำตาน้องหล่นแอ่งกอดหมอนนอนแขนยานบ่หักน้องจริง ยาสุขสิ่งผู้ใดเข้ามาเกี่ยวมาเกี่ยวใจเดียวกันให้แน่บอกกันมาฟันหักนอกแท้อยากเป็นเกียรติขอคุณจะเป่าจักตุนเฮ้ย จักตุนละจังละจักนุน ไอ้จักนุนให้หนักตัวคือหินยาสุดินหัวใจให้ผู้ใด เข้ามาต่อ ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ
ขอบคุณแม่โอนะครับ
พี่น้องให้กรรมมาทำไปกรรมไปเทพพญาเมืองคุณพุทธกับที่การยอมบาปกันที่ทำบายเอาลูกสั้นไปฟังถิ่นทบที่ตาบาปคิดถึงมัตตระตังมัตตำตุกยุบเศร้า ฉันเองตามมันทีพี่น้องขออนุญาตพี่เช่า
ขอเสียงพี่น้องขอนแก่นได้แล้ว ใจเราเอ่ยเขาไม่เคยใจดีชาติหน้านี้ขอให้อายสมหวังหญิงคนนั้นที่คิดถึงเขาจังในความหวังความคิดถึงที่เธอชาตินี้เจ้าบอกหักอายเลยไม่เคยแม้แต่ในความเพ้อสายตา อายยังหาบ่เจอกลัวเสมอรักเธอรักเขาข้างเดียวเลี้ยวมาช่องว่ามีบ่ได้สักอย่างเธอบอกอายเคยใจจนปันแต่กินนั้นเพราะว่ามีเขาคอยเป็นเงาอยู่บังใจไปแทบบันไดเหมือนบ่มีเขานั้นบ่ปันใจเห็นความจริงเรื่องนี้คือเจ้าบ่หักเลย ไม่เคยอยู่ในทางสายตาต่างมาเจ็บที่ดีคืออายจากเจ็บจากเสียแนวใดจนถึงวันตายยืนยันคำนั้นรักเธอเจ้ามาคอยอายตัดใจหาไป หาคนอื่นแน่เด้อไม่เลยอายบอกเคยลืมเธอมันคงเสมอรักเธอ ไม่เคยเปลี่ยนใจ ขอบคุณนะครับ ขอเก็บไปสุดในใจเก็บไปอยู่เด่นขึ้นในชาตินี้ว่ามีใดแน่นอนสาธุชาติไม่มีจริงมีคนเอามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดีใจด้วยร่วมกันกับพี่แค่เจ็บสิความช้ำอย่านำมา ชาติหน้าเจ้าหักอายได้บ่ ขอให้อายได้เป็นคู่ครองสายตา เธอไม่หันมามองหักอายไม่มองเป็นคู่ครองของเธอ หากยิ่งบอนเทพไทยเทวาภาวนาขอให้เราได้เจอสายแดนขอให้อายและเธอหักกันเด้อหักกันชั่วฟ้า มาลาย คืนวัน ใจมันทำ ด้วย มากมายยิ่งนักหา อายหา แต่เจ้าหลายๆบ่ลืมได้เลยใจเอ่ยจนถึงวันนั้น ยืนยันเจ้าบ่ได้ชาตินี้เป็นไปบ่ได้หามองสองบ่มีหัวใจพี่ยังหวังชาติไปขอให้มันสมหวังชาติไป คือสุดหัวใจ บอก มา ขอบคุณกำลังใจเด้อ เพิ่นบอกว่าถามตั้งแต่ปฐมบันเทิงศิลป์เลยนะ ขอบคุณนะ ขอบคุณทุกความด้วยนะครับ นิทานดีก็มีแต่ เติมมา ให้ภาพมวล โอ้ยหาพิษตกเป็นบางส่วนสำนวนคำบลึกซึ้งเมธีทันจงอภัย พ่อแม่เอ๋ยก้าวถึงพระบาทไทย ไปเทพจอมกษัตริย์กามคุณเข้ามามันห่วงอุราจนไว้เดิน ทั้งที่น้ำเมียหน่อย ทั้งสงสารผู้เมียใหญ่ โอ้ยเดนอฝ่าฝังใจจนดังเพียงเสมือนผ้าเหยียบใส่ตอง หลายปีมาผ่านมองคณิงจมน้ำบุญตา บางเวลาน้ำตาไหลย้อนคิดน้ำลูกชายน้อย ป่านนี้น้องคงสิสอยบ่อยนา ถ้ายังมีชีวิตอยู่ ถึงเวลา สิมีกู ลูกพันตายจากแล้ว มีคุณเท้าพอบ่ยัง ตั้งสติอีกครั้ง ต้องใจใหญ่ใจหานอย่าลืมมันบานปลายเปิดเผยให้คนหู แสนอดสูงจะจับต้อง ปิดบังบ่เปิดบ่ โอ้ยไผ่ผู้มีเมียสองยามตันหามาแลนกง เอามืองง กะคนค่าเด้ น้อย นี่ ต่อ เป็นผู้สังเวชโออุกอังอยู่ในอก บอกมีคำสีบหยกออกระบายให้ฟังได้ มีบุญมีคุณลูกพ่อ พ่อขอโทษนะลูกที่พ่อทำกับพวกเจ้าไปแบบนั้น เดี๋ยวนี้ มันเป็นตาบาปอยู่ในหัวใจของพ่อตลอดเวลาเลยลูก มีบุญมีคุณลูกพ่อ
เสด็จพี่ นี่ก็ถึงเวลาแล้วกำหนดนัดเวลา แต่ลูกชายเขามาตายเฮ็ดจังใดล่ะคะ13 ปี ตั้งแต่วิมลวิคุณได้เสียชีวิตไป เราบ่ได้นำเรื่องนี้ไปแจ้งให้พญาคุณเก่าทราบเลย เป็นจ้างกลัวว่า ทางเมืองนั้นน่ะสิหาว่าเราเป็นคนที่บ่มีสัจจานะเพคะเสด็จพี่
นี่แหละเป็นจ้า สิ่งที่พี่กุ้มใจที่สุดคือเรื่องนี้
สองกุมารน้อยตายแล้วมันบ่แม่นปัญหาหนัก นี่จังไดล่ะพักเขาว่าลูกชายหากก็แต่งงานแทนได้ ต่อไปองค์ชายพักเขาว่าก็จะต้องได้ขึ้นครองราชย์แทนเสด็จพี่อย่างแน่นอน หรือว่าเสด็จพี่น่ะบ่ฮักหม่อมฉันกับลูกแล้ว
มาลา
ทางที่เสด็จพี่น่ะก็รู้ดี ว่ามเหสีเบญจางบ่มีลูกสืบสันติวงศ์แล้วนะเพคะ
นี่มาลา คำบอกเธอยังตอกย้ำมาใส่ตัวฉัน
อย่าถือสากันนะ
อย่าสำคัญตัวเองอย่าลืมมาเป็นหอย
อ้าว
ที่ผ่านมาเนี่ยฉันยอมเธอมาตลอด แต่นะ มองฉันไม่ยอมอีกแล้วนะเพคะเสด็จพี่
หม่อมฉันก็ไม่ยอมคือกันเพคะ
พอแล้ว มาลา
หม่อมฉันขอตั้งกติกาขึ้นมาใหม่สามข้อข้อที่หนึ่งเสด็จพี่ต้องแต่งตั้งให้พระควาขึ้นเป็นองค์รัชทายาทและให้ได้แต่งงานกับองค์หญิงแห่งเมืองแก้วตาสถาน ข้อที่สองแต่งตั้งคณิษฐาขึ้นมาเป็นบุตรบุญธรรมของเสด็จพี่กับหม่อมฉัน และสำคัญคือข้อที่สาม แต่งตั้งให้มาลาขึ้นเป็นพระมเหสี แล้วบนมเหสีเป็นจังได้บ่เพคะ
นี่ มันจะมากเกินไปแล้วนะ
ไม่หยัง
เธอสิมาตั้งกติกาบ้าๆอย่างแบบนี้นะฮะ ให้มึงเศร้าเดี๋ยวนี้อย่าสามหามาบอกก่อน
พอแล้วอย่าถือสากันเลย
อีเมียน้อยในขี้ตม กูเอามาล้างไว้เป็นเมียน้อยกะบาคุณ สร้างว่าคุณกระดอปากมอใจมา
เป็นยัง
ลาลาบ่เจียมตัวมึงสัวหลายบ่อายเว้า
พอแล้วให้เกียรติพี่บ้าง
เสด็จพี่ฟังมาเว่าผสมเป็นเมียใหญ่ มาลาคิดเจ็บใจความโมโหเกิดขึ้นแล้วไผสิแน่กว่าไผ จงคาถาที่ท่องไว้สิเป่าใส่พวงควาย จุดชนวนความหักให้เบียงเบนมาพี่
โอ้ย มาลา เมียสุดที่รักของพี่มาลา มาลา
ผัวค่ะ
จ้าจ้า
ผัวหักมาลาบอกค่ะ
สุดที่รัก
ถ้าหักนะมาลาขอตกไปเหสีเป็นจังได้บอก
ตามสบายและที่รักของพี่
แล้วทีนี้แม่เขาให้สมใจที่มันด่าผม
เอาแล้วแม่เอาแล้วแม่ มาลา สุดที่รักของพี่มาลาทำได้ดีมากมากมาก
พี่รอเราใจมากเลยอะ
พี่ฮักเจ้า
การกระทำมึงตัวสาสังหารกล้าเฮ็ดบ่ดี
มึงเป็นหยัง
ขอจากที่ผู้แก้แค้นกูก็บ่อย่ามายาม
กูบ่ยาน
ยังกระตามขอตบมาเลยอีบดีอีเมียน้อย
เอาเลยแม่
มาละ มึงตบหน้ากูฮะ
อีสันดานเอาเลย เอาอีก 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 เอาอีก
เครียดไร
หยุดเดี๋ยวนี้
เจ็บตรงไหนบ้าง
ที่เกี่ยวกับพวกนอน มึงจะเซ็งยังเซ็งยังไม่หยัง
หุบปากเลยอีด็อกเตอร์ อีข้อเซนเตอร์ อีสแกมเมอร์ อีเหลียงเออเฮ้อ
โอ้ยปอบมือเหลียงเออนะมันถือเจ้าของ เราบ่งมึงบ่แย่งแวนขึ้นมาติดึงทั้งจอมหัวมึงนั่นน่ะบานพาวเวอร์อยู่
โลกออก
เดี๋ยวกูถามมึงเลย
ถามเลย
มึงเกิดมาเป็นคนมึงคิดสิเป็นคนดีได้มาเมียเงินเสียบอ
แต่นอนกูกับว่าฝันเลย อ้าวเขาก็เรื่องกูแล้วอีเหลวแดงข้อการ ตีค่อนว่ายี่เตะห่างเลือดกระท่านกระเด็นกู หัวมึงอาจารย์เท่เรื่องความกูกินละเด้อ โอ้ยแผ่นดินไหว
องดงบ่มึงอ่ะ อีจามกันโดดเหยียบมึงขาเดียวนี่ขี่แตกแปบคนนี้กูว่า คิดว่าจังไหนจังสิเป็นสังกะโยงไปใส่เขา โอ้ยเกิดหยังขึ้นพระเจ้าค่ะ
เสด็จพี่ เสด็จพี่เห็นหรือยัง ว่าอีมาลาเมียไผ่ของเสด็จพี่มันยังห่วงขนาดนี้ หม่อมฉันเป็นถึงพระมเหสีของไตรเทพนคร มันบังอาจมาตบหน้าเป็นจ่างแบบนี้ เป็นจ่างไม่ยอมนะ เสด็จพี่ต้องจัดการมัน เสด็จพี่ต้องเลือก ระหว่างเบญจางกับอีมาลาเสด็จพี่สิเลือกกับใคร
เลือกก็ดีคือกันพระเจ้าค่ะแต่พระองค์อย่าลืมพระชายามาลาน้องสาวของหม่อมฉันนี่มีรัชทายาทนี่สายเลือดของพระองค์เพียงคนเดียว แต่มเหสีเบญจางนะลูกฝาแฝดตายแล้วไผสิมีความหมายต่อแผ่นดินในอนาคตพี่น้อง พระองค์พิจารณาให้มันคักแล้วก็เลือกมาให้มันเด็ดขาดหมายความว่าหากพระองค์เลือก พระชายามาลามเหสีเบญจางจะต้องหนีหรือว่าหากเลือกมเหสีเบญจางเนี่ยพวกหม่อมฉันสิได้หนีจากเมืองนี้แม่นบ่พระเจ้าค่ะ
ทุกคนฟังทางนี้อย่าเถียงกันให้มันยาก เราหากคิดครั้งเราถึงต้องเบิ่งทุกประการ ตัวเราขอเลือก พระชายามาลา และยอดที่จะทำตาม กติกาทั้งสามข้อที่มาลาเมียสุดที่รักของพี่ขอมา
เสด็จพี่ตัดสินใจแบบนี้ได้ที่ไหนกันเพคะ ที่เสด็จพี่หักมัน หลงมันถึงขนาดนี้เลยสม หรือว่าที่เสด็จพี่เลือกมันเพราะว่าเสด็จพี่ระบาดตัณหา
มึงประกาศมึง อีเบญจา ในเมื่อมึงรับบ่ได้ มึงหนีไปนี่ล่ะ แล้วมึงจะใส่กระเล่าหัวของมึงไหม นับตั้งแต่เมื่อนี้เป็นต้นไป กูกับมึง ตัดขาดกัน แล้วมึง ใส่หัวอยู่เมืองไต่เทกูไปเดี๋ยวนี้ ไป
ไปเป็นกันเสด็จพี่ หม่อมฉันก็ไม่อยากอยู่ขึ้นกัน เมืองที่มีแต่ความสกปรกโสมม
แม่นเบียดกัน
เมืองที่มีกษัตริย์บ้าตัณหา
ให้มึงฟังดี
เมืองที่มีทหารสัวตัว หม่อมฉันสิไปตามหาลูก หม่อมฉันเสือว่ามีบุญมีคุณยังมีชีวิตอยู่ เชิญเลย เชิญเสด็จพี่ มีความสุขกับความตอแหลของอีมาลาให้มันสบายใจแล้วนะพี่คะ
ไปเพคะ ว่าให้อยู่ห้องก็ต้องอยู่เมืองนี้มันบ้าหัวก้อย มันเป็นสิพาไปเรียนคู่หิงอายุไข่สีประชลิน
ต้องเพื่อน
เป็นอย่าง
มึงสิไปอยู่คณะไหน
โอ้ยอีพระลาหู กูสิพายายแม่ไปเรียนคู่หิงอายุไข่ทหารสีประชลิน
ป้าด
เว้าหยังขึ้นก็บ่ถือหูกูเด้อมื้อนี้เด้อ มึงจะไปคิดยากนำเขาอีโต้งมันบ่ทันได้เฒ่ามันจะไปอยู่คณะใดก็ได้หรือนั่นแหละคิดยากนำเจ้าของเนี่ยปะยัง หมอลำบ่อึดบ่อยากเขาไปอยู่วงไหนก็ได้แต่เจ้ามันเฒ่าแล้วเมื่ออายุการใช้งานแล้วคันแม่นใจเกินร้อยเขาบ่ให้อยู่นี่บ่มีทีบสิอยู่นี่ข่อยว่า
อ้าวกูก็บ่ชัวปานนั้นเด้อล่ะ บ่ให้อยู่กูก็บ่งึดเด้อ กูสิไปตั้งวงเองเว้ย
ปากโทเจ้าเห็นคนตั้งวงหลายๆก็อยากตั้งเจ้าสิได้ขึ้นในห้อนมันจะใส
อ้าวนี่กูสิยึดอารมณ์ใจเกินร้อยกูสิยึดเอาเบิดเนี่ย
มาเว้าคือประเทศเพื่อนบ้านแท้
โอ้ยคุณเส้นแต่ว่านะทอ นี่ล่ะเที่ยวคุณเส้น
ยึดของกูไปได้มึงสิตั้งวงสิว่าจังไหน
ว่าผู้เฒ่าแล้วกูก็สิว่าถ้าว่าหีเหี่ยวว่าถ้าถิ่นเลย มีไหนบ่
หักมอมึงเนาะ
ฮะ
อีจำมามือนี่กูย่างยากย่างมาหากูอยู่นี่เลยมึงอ่ะ
ยางยากคือกัน
มึงย่างยากมึงเป็นลูกน้องกูมึงเป็นหัวหน้ากูสั่งจะไหนมึงก็ต้องมาเพิ่นไล่มึงหนีเป็นบ่ว่างัน เออติดตามยาม เพิ่นไล่มึงหนีก่อนมึงสิหนีมึงใส่หนีกูสักพันมึงเบิกล่วงหน้ากูเบิกล่วงหน้ากู6,000มือนั่นมึงใส่หนีกูสักก่อน
เบิกก็ใส่มันน่ะ
เบิกยุคพุทธมณฑลเดี๋ยวมาล่ำมางันเนี่ย
ก็เบิกรู้เลย
มึงนี่ใส่บ่
บ่
เอามึงหาเรื่องโกงกูดิฮะ หาเรื่องโกงกูดิ
มีปัญหายังไง
มีแล้วมึงมาใส่หนีกูอะ
ใส่กันได้ไหมล่ะ ฮะ ไม่ยากเลย
ที่ปอบมึงเอ้ยคิดว่าเจ้าของคักเนาะแล้วมึงนมย่างสวยๆอยู่คนผู้ใหญ่ๆยังไงมาดาบสมคือคนเป็นเบาหวานแท้
แม่เป็นเบาหวาน
มึงเป็นอย่างแน่
เบาหวานความดัน แต่เราจะเป็นโรคเก่าเพราะว่าอยู่ขั้วมีแต่โคตรไก่
เดี๋ยวนี้กูเป็นแล้วเดี๋ยวนี้กูย่างยาก ที่หลี
เขาเสียหรอก
อยู่ดีๆกูกันนักขากูมานี่เอา ไปซะ ไปหาผู้เบาหม้อขอมึงไป โอ้ยหามึงเอ้ยมาเป็นตะยอนใส่โบลักสีดำดีแท้หนังท้องมึงแม่ เนื้อหัวสบายพระไทยพอต้องเป็นกังวลน้ำมเหสีเป็นจางปล่อยไปมองฉันก็ยังรู้ว่าพระนางจะไปได้จักกีนางบอกว่าบ่เสื้อว่าพระโอรสตายจะไปตามหาปานนี้คงจะเป็นปุ๋ยแล้วภารกิจสำคัญของพวกเราในขณะนี้คือจะต้องพาองค์ชายพระควาไปเสกสมรสกับเจ้าหญิงเมืองแก้วปาการพระเจ้าค่ะ
แน่นอนที่เรา
หม่อมฉันจะนำขบวนวันนี้เชิญพระองค์เสด็จเลยพระเจ้าค่ะ
ก็ให้มันเจ็บสักที ก็ให้มันปวดสักทีแบบนี้จึงจะได้รู้สึกปล่อยมันไปนั่งนึกนอนนึกให้มันรู้สึกว่ามันเจ็บเพียงไร ครั้งแล้วครั้งเล่ามีน้ำไม่จำไม่จดน้อยใจ ครั้งนี้ครั้งที่เท่าไร จนได้ร้องไห้แม้จะเป็นผู้ชายจำความอายจะดับบันไดได้จากเสือเพื่อหัวใจป่าบาภาพผิดเปลี่ยนไปครั้งสุดท้ายก็ยังคิดจำห้องครั้งที่สองแม่เด็กคุณงามเป็นสาวไม่ดีมีจะตั้งสติตั้งอย่างเอียงว่ายังกว่าเราจะเข้าดีข้างหลายก็ให้มันเจ็บสักที ก็ให้มันปวดสักทีครั้งนี้ ยิ่งใหญ่ รักมามากกับใครต่อใคร ไม่เคยเสียใจเท่าครั้งนี้เลย เที่ยวนี้ใจคงจะจำเจ็บช้ำ